สวัสดีครับ ผมอาจารย์ตู่จากช่องสุริยะโหรา คลิปนี้เป็นคลิปคำทำนายดวงของคนที่เกิดปีวอก ประจำเดือนกรกฎาคม 2564 ครับ สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในพุทธศักราช 2499 2511 2523 2535 2547 หรือถ้ามากน้อยกว่านั้น ท่านก็สามารถบวกลบอีก 12 ปีครับ ชะตาชีวิตของคนที่เกิดปีวอกในเดือนนี้ มีดาวหลายดวงปรากฏอยู่บนกลางท้องฟ้าของคนที่เกิดปีวอก หนึ่งในนั้นเกิดดาวคู่ศัตรูที่มาจากกลุ่มดาวธาตุลม และมีดาวโชคลาภดาวการเงินปรากฏอยู่ เดือนนี้จึงมีทั้งเรื่องดีและเรื่องต้องเตือนกันครับ เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีสำหรับคนที่เกิดปีวอกครับ ที่เกี่ยวกับด้านการงาน การงานจะได้รับความช่วยเหลือ จะได้รับประโยชน์จากการติดต่อ มีข่าวดีที่เกี่ยวกับงานครับ หมายความว่าในเดือนกรกฎาคมนี้งานของท่านจะมีการคืบหน้าครับ หรือผลลัพธ์ที่เกิดจากงานจะเริ่มดีขึ้น การงานในเดือนนี้ส่งผลไปถึงรายรับของคนที่เกิดปีวอกครับ ทำให้การเงินของท่านในเดือนนี้ มีเงินเข้าหาตัวท่าน การเงินในเดือนนี้ค่อนข้างดีครับ มีเงินใช้ มีโชคลาภเกี่ยวกับด้านการเงิน และได้รับความช่วยเหลือเกี่ยวกับด้านการเงินด้วย แต่คนที่เกิดปีวอกก็ยังเกิดความกังวลเกี่ยวกับด้านการเงินอยู่ครับ เพราะภาระหนี้สินและปัญหาเก่าๆยังตามหาท่านอยู่ โดยรวมแล้วการงานและการเงินในเดือนนี้ส่งผลค่อนข้างดีต่อคนที่เกิดปีวอกครับ ในเดือนนี้ตัวท่านเองจะค่อนข้างโดดเด่นและขยันเป็นพิเศษครับ คนโสดจะมีคนเข้าหาท่าน มีคนเข้ามาหมายตา มีคนเข้ามาจีบ เรียกได้ว่าความรักค่อนข้างดีในเดือนนี้ จะพบรักจากการเดินทางและกิจกรรมจากการทำงานต่างๆ มีคนเข้ามาช่วยเหลือท่านครับ มีโชคมาจากเพศตรงข้าม คนมีคู่ในช่วงนี้ความรักของท่านจะค่อนข้างหวาน และได้รับการเอาใจใส่อย่างดีจากคนรักของท่าน แต่ปัญหาอยู่ที่ดาวคู่ศัตรูที่มาจากกลุ่มธาตุลม ทำให้คนที่เกิดอยู่ในปีวอก ในช่วงนี้มีเกณฑ์เจ็บป่วยครับ ร่างกายจะค่อนข้างอ่อนแรง และมักจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหาร ผู้อาวุโสภายในบ้านคุณพ่อคุณแม่ที่มีอายุค่อนข้างมากมีเกณฑ์เจ็บป่วยด้วยในเดือนนี้ มาถึงด้านโชคลาภครับ มีโชคมาจากการเดินทางและมีโชคมาจากเพศตรงข้าม หมายเลขมงคลในเดือนนี้ได้แก่หมายเลข 78 ในเดือนนี้คนที่เกิดปีวอกหลายๆอย่างเริ่มที่จะลงตัวครับ และมีรายรับเข้ามาหาตัวท่าน ความโชคดีเกี่ยวกับด้านการงานและด้านความรักจะสนับสนุนท่านเป็นอย่างดี แต่ปัญหาอยู่ที่ด้านสุขภาพนะครับ ในเดือนนี้มีเกณฑ์ที่จะเจ็บป่วย อาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้แฟนคลับคนที่เกิดปีวอกทุกท่านในเดือนกรกฎาคมนี้ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ถูกหวยรางวัลใหญ่ รวยรวยปังปังทุกท่านครับ สวัสดีครับ